ขยี้อนิเมะขอเสนอ มหายุทธหยุดพิภพภาคที่ 6 สำนักเต๋าตอนที่ 224 คืนพลังที่ป่าเถื่อนรุนแรงกระจายไปทั่วภูเขามั่วยิ่งนั้น แววตาหลินตงก็เปลี่ยนไป แขนเปลี่ยนเป็นแขนมังกรในพริบตา ปีกมังกรก็ปรากฏกลางหลัง ปรากฏเสียงดังขึ้นพร้อมกับภาพซ้อนจำนวนมาก เขาปรากฏต่อหน้าเซินหยุนด้วยความเร็วดุจสายฟ้าพร้อมกับใช้หมัดที่บ้าคลั่ง ตอนที่เขาเหวี่ยงหมัดออกไปช่องว่างตรงหน้าก็ระเบิดทันที พลังน่ากลัวกระแทกและล้อมเซินหยุนเอาไว้ เซินหยุนน่ะมีใบหน้าเปลี่ยนไปเมื่อเจอกระแรงลมหมัดของหลินตงนั้น เห็นชัดว่าเขาตระหนักถึงพลังกายที่แข็งแกร่งของอีกฝ่าย เขาก็กำหมัดสีทอง พร้อมกับใช้หมัดนั้นเปลี่ยนเป็นโล่ หมัดมังกรหลินตงเนี่ยไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวเมื่อกระแทกใส่โล่นั้น มุมปากของเขามีรอยเย้ยหยัน พลังน่ากลัวเริ่มถาโถมออกมา ดูเหมือนโล่สีทองที่มั่นคงจะอยู่ได้เพียงแค่สองลมหายใจ ก่อนจะแตกระเบิดเป็นชิ้นๆ ทรงพลังจริงๆ ชิ้นส่วนสีทองเนี่ยระเบิดออกมา สีหน้าเซินหยุนก็อึ้งไป เขาไม่คิดว่าแนวป้องกันของเขาจะไร้ผลเมื่อเจอกับหลินตง แต่เขามีประสบการณ์การต่อสู้เหมือนกัน เขากำหมัดนั่นหลังจากที่โล่สีทองระเบิดไปแล้ว หอกยาวสีดำที่ส่องประกายก็ปรากฏ ตัวหอกเริ่มสั่นและพุ่งกลายเป็นแนววิถีโค้งก่อนจะเสียบไปที่หัวของหลินตง แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็ใช้มือมังกรออกมา แสงสีเขียวนั้นกำที่ปลายหอกไว้ แขก ปลายหอกเนี่ยควงอย่างบ้าคลั่ง เกิดประกายไฟจำนวนมากขึ้นมาเสียดสีกับเกล็ดมังกร ทว่าแรงที่น่ากลัวในฝ่ามือของหลินตงนั้นทำให้เซินหยุนดึงหอกกลับไปไม่ได้ แววตาหลินตงก็เปลี่ยนไปน้ำแข็งเมื่อมองไปที่หอกนั้น ลูกเตะทรงพลังก็ตัดผ่านอากาศ พร้อมกับเสียงดังสนั่น เหวี่ยงแข้งนั้นออกไปหาเซินหยุนที่เพิ่งถอยหลังกลับไป เสียงอากาศระเบิดขึ้นมาจากร่างของเซินหยุน เขาลอยและเลี้ยวกลับหลังราวกับลูกกระสุนกระแทกกับภูเขาขนาดใหญ่นั้นร่างฝังอยู่ใต้ผนังหิน เหวี่ยงลูกเตะร้ายกาจเนี่ยใส่เซินหยุนแล้วหลินตงก็ไม่รอช้าคว้าหอกสีดำนั้น และก็ซัดออกไปพริบตานั้นอาวุธราวกับพายุสีดำพุ่งหาเซินหยุนที่ตอนนี้โดนอัดใส่หน้าผาอย่างไร้ปราณี หอกยาวปะทะกับหน้าผานั้น และอาวุธก็หายไปจนมิดด้าม รอยแตกแผ่ขยายขึ้น ความแข็งแกร่งนี้ทำให้เซินหยุนที่เพิ่งหลบการโจมตีต้องยีตา ในตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าศิษย์สำนักเต่าตรงหน้าน่ากลัวขนาดไหน ตัวเขาเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำในการแลกกระบวนท่าก่อนหน้านี้ ไอ้นี่ทำไมมันทรงพลังแบบนี้ เซินหยุนเนี่ยเช็ดเลือดที่มุมปากนั้น ความตกใจยังปรากฏ เขาทราบข่าวมาว่าหลินตงเคยต่อสู้กับเยาหลิงกระทั่งได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ แต่นั่นเป็นเพราะอีกฝ่ายกินผลไม้เพิ่มพลัง จนทำให้มีพลังเนี่ยเพิ่มขึ้นชั่วคราว แต่ว่าตามความจริงตอนนี้เหมือนจะไม่ได้เป็นอย่างที่ข่าวที่เขาได้มา จังหวะนั้นเองเขาก็ชำเลืองมองไปยังอีกทางหนึ่งเซี่ยเหยียนเองก็ขับเคี่ยวยังดุเดือดศัตรูเขามีพลังกายแข็งแกร่งเหมือนกันตอนนี้ขยายร่างเนี่ยจนเหมือนกับหอคอยขนาดยักษ์ผิวสีดำมีรายเสือที่น่ากลัวเส้นเลือดปูดโปงตามกำปั้นนั้นแม้แต่ผืนดินยังถูกทุบเนี่ยจนเกิดหลุมขนาดยักษ์สำหรับศึกอีกด้านนั้นยิ่งน่ากลัวขึ้นไปอีกอาจารย์เจียงกับปีศาจเขาแม่กำลังรวมพลังกันปลดปล่อยคลื่นหยวนออกจากร่างพวกเขานี่คือจอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียน เพียงยกมือก็สามารถถล่มภูเขาเผากระท่อมได้แล้วซึ่งเป็นภาพที่น่ากลัวมาก แต่ที่ทำให้เซินหยุนตกใจมากสุดก็คือชายหนุ่มเกี้ยวกาดรูปงามยังมีท่าทีสบายเมื่อต้องต่อสู้กับคนสองคน เขายังสามารถปล่อยชุดการโจมตีตอบโต้กลับพร้อมกับหาโอกาสในการเล่นงานกับอีกฝ่ายหนึ่ง ข้ารู้แต่ว่าหลินตงเป็นศิษย์สำนักเต๋าแต่สำหรับไอ้หอคอยเหล็กกับไอ้หน้าหล่อนั่นแต่ละคนน่ากลัวยิ่งกว่าอีก แววตาตกตะลึงเนี่ยปรากฏในดวงตาเซินหยุนทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจการแทรกแซงพวกเขาครั้งนี้ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดตอนแรกเขาคิดว่าคงกำจัดศัตรูได้ง่ายแต่ศัตรูพวกเขากลับน่ากลัวกว่าหลายเท่า อาจารย์อาเจียงกับปีศาจเขาแมวน่าจะต้ารับเจ้าตัวปัญหาใหญ่ไว้ได้ตราบใดที่เซี่ยเหยียนกับข้าค่ายสองคนนี้ได้สถานการณ์จะพลิกกลับทันทีเซินหยุนตอนนี้เริ่มกัดฟันปลดปล่อยไอสังหารอีกครั้งแม้ความแข็งแกร่งของกลุ่มหลินตงเนี่ยจะน่ากลัวก็ตาม แต่พวกเขายังมีความมั่นใจในฝีมือตนเอง ในเมื่อเขาฝ่าฟันจนเป็นหนึ่งใน8แม่ทัพได้สิ่งนี้ก็พิสูจน์ความสามารถเขาได้แล้ว เซินหยุนมีสีหน้าเปลี่ยนไปเขากระตุกยันตัวออกจากผาหินแต่ท่าทีเป็นไปอย่างทุลักทุเล แกมีความสามารถแค่นี้เองหรือ หลินตงยื่นมือออกไปเหมือนกับท้าทายเร็วไปที่แกจะได้ใจ เซินหยุนเนี่ยตะโกนออกมาจากนั้นล่างก็พุ่งไปข้างหน้ามือทั้งสองข้างสร้างสัญลักษณ์คลื่นหยวนมหาศาลกวาดออกมาจากร่างเขา ขณะเดียวกันคลื่นหยวนในธรรมชาตินั้นก็เข้ามารวมตัวกันเปลี่ยนเป็นแม่น้ำเต็มท้องฟ้า น้ำในแม่น้ำท้องฟ้านั้นไหลเชี่ยวกรากได้ยินเสียงที่ดังออกมาข้าจะให้แกได้ดูทักษะการต่อสู้ชั้นยอดของสำนักหยวนเหมิงเป็นบุญตา แม่น้ำบนท้องฟ้านั้นเกิดเสียงดังสะท้อนเหนือร่างเส้นหยุนราวกับมังกรยักษ์สีขาว ในมือก็สลับท่ามืออย่างรวดเร็ว คัมภีร์เทียนเหอฝ่ามือทะลวงฟ้า เสียงบางอย่างดังจากเส้นหยุนนั้นจากนั้นแม่น้ำท้องฟ้าขนาดมหึมาก็ซัดลงมา ราวกับลำน้ำขนาดยักษ์โจมตีใส่หลินตงโดยตรง ลำน้ำสีขาวขนาดใหญ่เนี่ยโจมตีใส่หลินตงมือของหลินตงก็ออกกระบวนท่า ขณะที่สัญลักษณ์บนมือหลินตงเปลี่ยนช่องว่างเบื้องหลังเขาก็สั่นเงาร่างเลือนลางบางอย่างปรากฏออกมา ฝ่ามือกักฟ้าแห่งต้าหวัง ฝ่ามือยักษ์โบราณได้ปรากฏตัวบนท้องฟ้านั้น โดยไม่รังเลก็ตบเปี้ยงใส่แม่น้ำนั้น พลังทั้งสองปะทะกันเกิดเสียงดังขึ้นมาคลื่นหยวนรุนแรงกว่าตัวออกราวกับพายุขัง ทำลายผืนป่าเบื้องล่างลาบเป็นหน้ากอง บ้าเอ้ยแม่น้ำขนาดใหญ่ของเส้นหยุนนั้นกลับถูกพลังของหลินตงสกัดเอาไว้ได้ ไม่ว่าแกจะทรงพลังขนาดไหนก็ยังมีขุมพลังเนียนผาขั้นหกเท่านั้นแกตายแน่ถ้าข้าทำให้แกใช้พลังจนหมดได้ ตาประทับในมือเส้นหยุนเปลี่ยนไปแม่น้ำบนท้องฟ้าอีกสายหนึ่งก็ก่อตัวเหนือศีรษะพร้อมรังสีน่ากลัวดวงตาเส้นหยุนเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อพบว่ามีร่างบางอย่างปรากฏมาจากเบื้องล่าง ไปผล ความเยือกเย็นผ่านดวงตาเส้นหยุนเมื่อเห็นหลินตงพุ่งเข้ามาเขาโบกแม่น้ำนั้นโจมตีหลินตงอย่างไร้ความปราณีแต่ขณะที่เขากำลังปะทะเนี่ยกับการโจมตีนั้นมุมปากหลินตงก็เปลี่ยนไปสัญลักษณ์ลึกลับก็ก่อตัวในมือของอีกฝ่ายหยุดหลินตงเพียงแค่พูดคำเหล่านี้ออกมา ขณะเสียงหลุดจากลำคอนั้นมือทั้งสองของเส้นหยุนก็หยุด แม้แสงเนี่ยยังคงก่อตัวแต่ก็เห็นได้ว่ามันเป็นภาพค้าง ราวกับว่าเขากำลังติดอยู่ในช่องว่างของห้วงแห่งกาลเวลา ภาพแปลกประหลาดแบบนี้อยู่เพียงแค่ครู่เดียวก่อนร่างเส้นหยุนจะหลุดจากการจองจำแต่ความตกใจก็เริ่มปรากฏอีกครั้งหนึ่ง นั่นเพราะร่างที่เคลื่อนไหวราวกับภูตผีปรากฏต่อหน้าเขาพร้อมฝ่ามือมังกรแปดแม่ทัพแห่งสำนักยวนเหมิงก็ไม่เห็นมีอะไรต้องพูดถึง ฝ่ามือหลินตงเนี่ยปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งความตาย และกามไปที่ลำคอของเส้นหยุนพร้อมเสียงเย้ยหยันดังขึ้นในจังหวะนั้นความหวาดกลัวเริ่มปรากฏบนใบหน้าเส้นหยุนเขาพยายามปลดปล่อยคลื่นหยวนภายในร่างกายอย่างสุดความสามารถเพื่อจะเอาชีวิตรอดจากสถานการณ์ตอนนี้จังหวะที่เส้นหยุนเนี่ยปลดปล่อยคลื่นหยวนให้ไหลเวียนนั้นรอยยิ้มบางอย่างก็ปรากฏในดวงตาหลินตงพร้อมกับรังแสงสีดำเนี่ยปรากฏในมือมังกรนั้น ล้อมรอบลำคอเส้นหยุนเอาไว้ สีหน้าเส้นหยุนเนี่ยแข็งทื่อไปเมื่อแสงนั้นกำลังคุกคามเขานั่นเพราะตอนนี้เขาหวาดกลัวมากที่พบว่าคลื่นหยวนในร่างเนี่ยหายไปจนหมด ซึ่งเหตุผลที่คลื่นหยวนหายไปน่าจะมาจากฝ่ามือของหลินตง คลื่นหยวนในร่างเขาถูกหลินตงดูดกลืนไปแล้วเซินหยุนก็รู้สึกราวกับว่ามีมือยักษ์เนี่ยบีบหัวใจเขา ดวงตาเขาอัดแน่นด้วยความไม่อยากเชื่อขณะจ้องมองหลินตงยิ่งกว่านั้นเขายังตระหนักได้ว่าเมื่อคลื่นหยวนถูกดูดกลืนไปแสงสีเขียวที่พุ่งผ่านรอบตัวเขานั้นกลับเปล่งประกายขึ้นภาพนี้ส่งผลให้เขาเนี่ยเยือกเย็นตั้งแต่ปลายเท้าเลย เขาไม่อยากเชื่อจริงๆว่าหลินตงไม่เพียงแต่ดูดกลืนคลื่นหยวนในร่างเขาแต่ยังสามารถดึงออกมาใช้ได้ด้วยนี่ทำให้ความคิดเส้นหยุนเปลี่ยนไปจังหวะที่เขาคิดอะไรบางอย่างเสียงบางอย่างก็ดังมาพลังแห่งการกลืนกินหรือว่าจะเป็นตาประทับเทวลิขิตกลืนกิน หลินตงเนี่ยมองว่าได้ยินคำพูดนั้น เขาไม่ค่อยได้ใช้ตาประทับเทวลิขิตกลืนกินในการต่อสู้กับคนอื่น นั่นเพราะวัตถุนี้จับสังเกตได้ง่าย ใครก็ตามที่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับตาประทับเทวลิขิตจะสามารถระบุการมีอยู่ของมันได้ ยิ่งกว่านั้นเขารู้ดีว่าถ้าเปิดเผยสมบัติล้ำค่าชิ้นนี้ออกไป ขณะเขาเดินท่องยุทธภพ เขาจะกลายเป็นจุดสนใจของคนที่อยากได้มัน ครั้งนี้เขาใช้พลังกลืนกินเพราะต้องการตัดรากถอนโคนศัตรู ไม่อย่างนั้น หากสำนักหยวนเหมิงรู้ว่าเขาครอบครองตาประทับเทวลิขิต ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่แน่ ยินดีด้วยแกตอบถูก ดังนั้นรางวัลก็คือชีวิตของแก หลินตงกับยิ้มให้เซินหยุน ทำให้ร่างเซินหยุนในแข็งทื่อ เซินหยุนก็เสือกกระสนอีกครั้งหนึ่งคืนหยวนในร่างกายก็ถูกสูบออกไปทำให้เขาหน้าซีดเผือก ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าศัตรูคนนี้น่ากลัวขนาดไหน ดวงตาของหลินตงเนี่ยยังมีแต่ความเฉยชา แรงบางอย่างก็ส่งออกมาจากแขนนั้น เสียงดังก๊อกดังขึ้นจากร่างเซินหยุน ร่างที่ดิ้นรนอยู่ก็ล้มพับไป สีหน้าแข็งทื่อ แต่ยังเหลือเศษเสี้ยวของความหวาดกลัวอยู่1 ใน 8แม่ทัพของสำนักยวนเหมิงถูกสอยเรียบร้อย เจ้าฆ่ามันหรือ อิงนวลที่กอดพินหงเพลิงสวรรค์อยู่เนี่ยก็รีบเข้ามา พร้อมกับเนื้อตัวที่สั่นและมองร่างเซินหยุนนั้นที่เย็นชืดไปแล้ว จะทำอะไรได้อีกล่ะหลินตงเนี่ยตอบกลับมา ในตอนนี้เนี่ยแววตาเฉยเมยของหลินตงยังคงใสกระจ่าง ดวงตานั้นมองอิงหุ่นหวน หลินตงก็ทำให้นางรู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาแล้ว มันทำร้ายเจ้าก่อน ถ้าข้าไม่ฆ่ามันแล้วข้าจะทำยังไงตอนที่เจ้ากลับไปฟ้องว่าข้าทำอะไรได้บ้าง บรรดาศิษย์พี่ในสำนักเต๋าจะปล่อยข้าไปเลย หลินตงเนี่ยคืนกลับสู่สภาพปกติ เขาเนื่องจากไม่อยากทำให้อิงฮวนหวาดกลัวเขาเกินไป และเขาก็ขอโทษแก่นาง ถ้าเจ้าฆ่ามันก็ดีแล้ว เพราะกำลังจะถึงเวลาของศึกมหาศาล ถ้ามันเสียแม่ทัพไปสักคนหนึ่ง งานนี้พวกมันคงดิ้นพลาดแน่นอน อิงฮวนเนี่ยถอนหายใจด้วยความโล่งอก เฮ้ พวกมันต้องเสียแม่ทัพ2คนกับผู้อาวุโส1คนต่างหาก หลินตงยิ้มออกมา จากนั้นก็มองอิงฮวนด้วยความตกตะลึง ในเมื่อเราลงมือทำแล้ว ก็อย่าปล่อยให้มีเสี้ยนหนามหลงเหลือ ไม่งั้นจะเป็นปัญหาแน่ถ้าสำนักยวนเมืองรู้เรื่องเข้านะ อิงฮวนก็รังเลสุดท้ายนางก็พยักหน้า นางคงจะไม่โหดเหี้ยมเหมือนกับหลินตงแน่ แต่นางก็รู้ดีว่าหลินตงตัดสินใจถูกแล้ว ดวงตาหลินตงก็มองไปยังจุดการต่อสู้ที่อยู่ไกลออกไปนั้น พร้อมกับยิ้มและขว้างซากศพของเส้นหยุนและตะโกนว่า คนจากสำนักยวนเหมิงฝีมืออ่อนหัดขนาดนี้เชียวหรือ เสียงหลินตงเนี่ยดังไปทั่ว ผู้อาวุโสเจี้ยนกับเซี่ยเหยียนที่ติดพันการต่อสู้นั้น ก็หันมามอง พร้อมกับใบหน้าเปลี่ยนไป เมื่อเห็นว่ามีร่างใครอยู่ในมือนั้น ไอสารเลวแกกล้าฆ่าศิษย์ข้าเชียวหรือ อยากประกาศสงครามนักใช่ไหม ผู้อาวุโสเจี้ยนมีใบหน้ามืดขรึม คิดว่ามีแต่ศิษย์สำนักยวนเหมิงที่ฆ่าศิษย์สำนักเต๋าได้หรือ หลินตงก็หัวเราะ ไอเวรคอยดูเถิด แกตายแน่ถ้าข่าวเรื่องนี้ไปถึงสำนักยวนเหมิง เสี่ยเหยียนเนี่ยมีสีหน้าเปลี่ยนไปเดี๋ยวแกก็ตายแล้วยังไม่ทันเนี่ยที่เสียงของเสี่ยเหยียนจะหายไปเสียงคำรามราวกับพยัคฆ์ก็ดังขึ้น คลื่นเสียงนั้นกระจายไปทั่วพอดีกับร่างของเสี่ยวเหยียนเนี่ยสั่นทึมและเปลี่ยนร่างกายเป็นเสือยักษ์สีดำแสงสีดำเนี่ยวิ่งว่อนทั่วร่างนั้น เผ่าพยัคฆ์ภูสวรรค์กันเลย เสี่ยเหยียนเนี่ยเปลี่ยนไปทันทีพร้อมกับร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นพยัคฆ์สีดำนั้น วิชาเทพปีศาจประสานกายฝ่ามือสะเก็ดดาว เสียงคำรามก็ดังพร้อมกับรัศมีที่โหดเหี้ยม ฝ่ามือพยัคฆ์นั้นตบลงมาอย่างเกี้ยวกาด แสงสีดำนับไม่ถ้วนเปลี่ยนเป็นหลุมวนใต้ฝ่ามือของเซียวเหยียน ดูราวกับหลุมวนสีดำเชื่อมต่อกับโรคโบราณความรุนแรงที่กดดันหนาแน่นถูกปลดปล่อยออกมาจากใจกลางนั้น คัมภีร์เทพจินสันภูเขาทองคำทับฟ้าดิน เมื่อเจอกับการโจมตีที่น่าตกใจนั้นท่าทีของเซี่ยเหยียนก็เปลี่ยนไปเขาไม่คิดจะยั้งการโจมตีไว้คืนหยวนในร่างปรากฏแสงสีทองมหึมาก็พุ่งเปลี่ยนเป็นภูเขาสีทองก่อนจะกระแทกอย่างรุนแรงบนร่างเสือดำตัวใหญ่นั้นที่กระโจนออกมาแสงสีดำและแสงสีทองก็กวาดไปทั่ว แต่ละสีนั้นครอบครองพื้นที่แต่ละฝั่ง พลังน่ากลัวกระจายไปทั่วท้องฟ้าร่างเสียเหยียนในกระเด็นเลือดสดก็พุ่งจากปากนั้นพร้อมกับพลังเริ่มอ่อนลงส่วนอีกด้านร่างสัตว์อสูรของเซียวเหยียนที่ต้านทานแรงปะทะนี้ได้ด้วยพลังของเผ่าพันธุ์ ทั้งสองปะทะกันอย่างจริงจังผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเนี่ยปรากฏตัวแล้ว แสงสีแดงเข้มพุ่งผ่านในดวงตาของเสือดำนั้นหลังจากสามารถต้านการโจมตีไว้ได้ร่างสัตว์อสูรมหึมาก็กระโจนขึ้นมาปรากฏต่อหน้าเสี่ยเหยียน ฝ่ามือพยักเหยียดออกฟาดเข้าใส่อกของอีกฝ่าย เสี่ยเหยียนกระเด็นไปอีกครั้งแสงสีทองบนร่างเขาอับแสงลงในสุดก็พุ่งลงสู่ป่าด้านล่างคู่ไปกับพื้น เสี่ยเหยียนที่ร่างเปื้อนไปด้วยโคลนและเลือดนั้นพยุงตัวขึ้นมาตอนนี้ความหยิ่งผยองที่เคยมีนั้นได้หายไปแล้วสีหน้าเขาตกใจแทนทันใดนั้นเขารีบหนีไปทันทีแต่ขณะที่เขากำลังจะหนีร่างเสือดำก็กระโจนออกมาขวางทางเอาไว้ราวกับภูเขาขนาดยักษ์ ฝ่ามือของเสือนั้นตะปบออกไปที่หัวของเสี่ยเหยียนผืนดินสั่นสะเทือนร่างนั้นก็จมสู่ผืนดินกลายเป็นเลือดไหลทะลักออกมาพลังชีวิตเสี่ยเหยียนหายไปหมดแล้วหลังจากนั้นแสงบางอย่างก็พุ่งออกมาจากร่างยักษ์สีดำนั้นหลังจากสังหารเสี่ยเหยียนแล้ว จากนั้นก็กลับคืนสู่ร่างคนเสี่ยวเหยียนอ้าปากสีหน้าเฉยชาเนี่ยมีแต่ความดุร้ายทำให้คนมองรู้สึกหวาดกลัวดีดีมากโหดเหี้ยมจริงๆ การตายอย่างอนาถของเสี่ยเหยียนนั้นอยู่ในสายตาผู้อาวุโสเจียนทันทีที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็ทำตาถลนความโหดเหี้ยมนั้นหนาแน่นมาก พวกแกต้องเสียใจเพลิงแค้นของสำนักหยวนเหมิงจะเผาสำนักเต๋าจนลาบ ไอ้แก่วางใจเถิดข่าวนี้ไม่รั่วไหลแน่นอนเสี่ยวเตี้ยวพูดขึ้นข้ายอมรับว่าตัดสินพลาดไปหมดแต่ถึงข้าจะไม่สามารถกำจัดพวกแกได้พวกแกก็หยุดข้าไม่ได้เหมือนกันไม่ว่าข้าจะอยู่หรือไปผู้อาวุโสเจี้ยนหัวเราะ ในเมื่อต้องกำจัดพวกแกสิ้นซากข้าก็ไม่จำเป็นต้องปิดบังตัวตนอีกต่อไป รอยยิ้มบนใบหน้าที่หล่อเหลาของเสี่ยวเตี้ยปรากฏทันใดนั้นกระบวนท่าในมือก็เปลี่ยนแสงสีม่วงก็พุ่งออกมาปีกค้างคาวสีดำก็ปรากฏออกมาราวกับบดบังพระอาทิตย์ได้ คลื่นพลังที่น่ากลัวของเผ่าพันธุ์ก็ปรากฏ นี่มัน ดวงตาของผู้อาวุโสเจี้ยนกับปีศาจเขาแมวทองคำนั้นเปลี่ยนไปเมื่อเห็นปีกค้างคาวของเสี่ยวเตี้ยวนั้นเทพอสูรเพียงพรฟ้างั้นหรือ เสียงร้องบางอย่างดังขึ้นมา จากปากของพวกเขาพร้อมๆกัน โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ